มาเรื่องราวข่าวแรกกันดีกว่านะครับก็ต้องขอแสดงความเสียใจนะครับกับการจากไปนะฮะของคุณเอ๋ชนสวัสดิ์อัศวเหมนะครับ
อ่า อืม
ด้วยวัย ห้าสิบห้า ปีนะครับซึ่งต้องบอกว่าคุณเอ๋เนี่ยเขาก็เป็นนักการเมืองชื่อดังนะฮะของ
ทุกคนรู้จักกันดีแหละ
สมุทรปราการใช่ไหมฮะก็ต้องบอกว่าคือคือคุณเอ๋เนี่ยเขาหมดสตินะครับด้วยอาการ
อืม
heat stroke
อ่า
นะครับขณะที่เขาซ้อมแข่งรถอยู่
หรือเขาเรียกว่าโรคลมแดด
โรคลมแดด
โรคลมแดดที่มันมากับเขาเรียกว่าอากาศตอนเนี้ย
ใช่
มันเป็นอะไรที่น่าอันตรายนะก็คือพี่เอ๋ก็คือไปซ้อมใช่ไหมไปซ้อม่แข่งรถ
อ่า ใช ที่จังหวัดบุรีรัมย์
อืม อ่า
นะครับนี่ฮะคุณเอ๋ชนสวัสดิ์นะครับก็ เลยถูกนำตัวส่ง โรงพยาบาลนะครับหลังจากนั้นนะครับก็คุณเอ๋เสียชีวิตนะครับในเวลาต่อมานะครับเมื่อช่วงตีหนึ่งสิบห้า
อ่า ประมาณตีหนึ่งใช่ประมาณตีหนึ่งเมื่อคืนก็
อืม
เรียกว่าวงการวงการหลายๆวงการทั้งวงการการเมืองวงการบันเทิงด้วยเพราะว่าอย่างที่รู้กันว่าพี่เอ๋ก็คือ
อืม ครับ
เป็นสามีของพี่ตู่นันทิดาแล้วก็เป็นคุณพ่อของน้องเพลงด้วย
ใช่ ใช่นะครับผมก็เสียชีวิตนะครับก็หลายคนตกใจนะ
อืม ตกใจนะตกใจนะเพราะว่ารู้สึกว่า คือจากข่าวที่อัปเดตตอนแรกก็คิดว่า
อืม
เออมันจะมีอะไรไอไอเขาเรียกว่าข่าวให้ตกใจไหมอะไรเงี้ยสรุปว่าเมื่อคืนก็อย่างที่ทุกคนทราบข่าวกันเลยพี่
อืม อืม ครับ ใช่นะครับซึ่งทางด้านของคุณตู่นันทิดานะครับแล้วก็ลูกสาวนะฮะสำหรับน้องเพลงชนธิดาอัศวเหมนะครับตอนนี้ก็ตั้งค่า
อืม อ่า
ไอ จี นะครับเป็นส่วนตัวนะครับนี่นะครับแล้วก็
ก็เข้าใจด้วยสถานการณ์ตอนนี้นะพี่เนาะ
ใช่นะครับรวมไปถึงนะครับคนในแวดวงบันเทิงนะครับคนสนิทนะครับของคุณเอ๋เนี่ยก็ได้ออกมาโพสต์นะฮะร่วมแสดงความอาลัยนะฮะแล้วก็ระลึกถึงกันมากมายมีใครบ้างน้ำพริก
ก็หลักๆเลยนะพี่เป๊กสัญชัยของเรานี่แหละก็อย่างที่รู้กันว่าพี่เป๊กก็คือสนิทกัน
ครับ ครับผม
กับนี้ดูแล้วนะพี่
นี่คุณต๊อดปิติ
อ่าพี่ตอดด้วยพี่ตอดก็สายแข่งรถเหมือนกันไงพี่ตอด
ครับผมรวมไปถึงคุณจินธรรมวัฒนะ
คุณ อ่า
นะครับ
พี่พีเสเดอร์พี่โย
ครับผม
นะครับพี่ปีเตอร์คอฟพี่ต่ายสายทานพี่เอ็นดูเอ่อเอ็นดูโคนิน
ครับ โคนินใช่นะครับ
ก็คืออยู่ในแวดวงเดียวกันที่ทุกคนรู้จัก
ใช่นะครับก็หลายคนก็โพสต์นะฮะเพื่อแสดงความอาลัยนะครับแล้วก็ระลึกถึงนะครับคุณเอ๋ชนสวัสดิ์
อ่า ชาวเน็ตชาวเน็ตต่างๆก็เข้ามาร่วมเอ่อเขาเรียกว่าร่วมรำลึกถึงเหมือนกันนะเพราะว่าก็เป็นข่าวที่สูญเสีย
ใช่ อืม
ก็คือขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วย
ครับผม ใช่นะครับคือต้องบอกนะครับสำหรับทุกๆคนที่ดูไลฟ์ของเราอยู่นะฮะเรื่องของโรค
อ่า
heat stroke นะฮะหรือว่าโรคลมแดดอันนี้ต้องระมัดระวังกันส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นในช่วงฤดูร้อนแล้วก็อย่างที่ทราบกันดีว่าตอนนี้อากาศมันร้อนมากนะครับ
ใช่
ซึ่งเดี๋ยวจะบอกสักนิดนึงอาเผื่อเราจะได้ป้องกันตัวเอง
ใช่บางคนอ่ะบางคนไม่เข้าใจว่า
ครับ
มันเกิดจากอะไรมันเป็นได้ไหมมันจะเป็นในช่วงไหนสถานการณ์ยังไงอะไรอย่างนี้ไง
ใช่นะครับคือ
เบื้องต้นเบื้องต้นมันยังไงพี่อาการ
อ่า สำหรับโรคนี้นะฮะโรค heat stroke นะครับเป็นโรคที่เกิดจากร่างกายเนี่ยได้รับความร้อนมากเกินไปก็เลยทำให้ความร้อนในร่างกายเนี่ยสูงกว่า
อืม
สี่สิบ องศาเซลเซียสนะครับก็เลยทำให้เกิดอันตรายต่ออวัยวะสำคัญได้อย่างเช่นสมองหัวใจปอดไตแล้วก็กล้ามเนื้ออะไรอย่างนี้นะครับก็อาจจะทำให้หมดสติหรืออาจจะเสียชีวิตได้เหมือนคุณเอ๋ชนม์สวัสดิ์เนี่ยแบบนี้เป็นต้นนะครับวิธีป้องกันอันนี้บอกกันไว้ก็หลีกเลี่ยงกิจกรรมกลางแจ้ง
อืม อืม ที่มันถ้ามันร้อนจัดๆก็คืออย่าเพิ่งออกไปทำกิจกรรม
ใช่นะครับ
ก็คือเว้นระยะไว้ก่อน
ใช่นะครับแล้วก็ใส่เสื้อผ้าสีอ่อนๆก็ได้ไม่
ที่มันไม่ดูดดูดดึงเอ่อดูดความร้อนใช่ไหม
ไม่ดูความร้อน นะครับแล้วก็รวมไปถึงจิบน้ำบ่อยๆอันนี้ก็จะช่วยได้นะครับซึ่งเอ่ออันนี้ต้องระมัดระวังกันเพราะว่าตอนนี้อากาศร้อนมาก
อ่า อ่าใช่ ร้อนมากจริงๆคุณเมื่อกี้เมื่อกี้ออกไปแป๊บเดียวนี่คือแบบร้อนมากเลย
ร้อนมาก ใช่
พอเมื่อกี้ไปทำบุญมาเข้าวัดมาร้อนแล้วตอนพอ
อ๋อ อันนั้นอันนั้นคุณร้อนอยู่แล้วนะครับแต่เดี๋ยวทีมงานมีภาพที่เขาไปรับศพคุณเอ๋ชนม์สวัสดิ์ด้วยใช่ไหม
ใช่ ช่วงเที่ยงช่วงเที่ยงที่ผ่านมาวันนี้แหละ
อ่าอันนี้นะครับก็ไปรับศพคุณเอ๋
อ่าก็จะเป็นพี่ตู่กับน้องเพลง
ครับนะฮะแล้วก็รวมไปถึงคนที่รักคุณเอ๋ชนม์สวัสดิ์นะฮะก็มารับศพนะครับไปทำพิธีนะครับอ่ะ
คนสนิท ใช่
ก็ทางทีมข่าวบันเทิงช่องแปดของเราก็ขอแสดงความเสียใจนะฮะกับการจากไปของคุณเอ๋ชนม์สวัสดิ์อัศวเหมด้วยนะฮะขอแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวด้วยกันละกันนะครับอ่า
ใช่ ก็ เนาะเป็นข่าวน่าเศร้านิดนึง
อืม น่าเศร้านะครับ
ช่วงนี้ก็คือสองวันติดเลยนะข่าวสูญเสียของของคนคนคนดังคนบันเทิงของเราวันนี้
ใช่ ถูกต้อง
อ่ะ
อ่ะตอนนี้ย้ำนะดูแลตัวเองกันด้วยนะครับอ่ะมีข้อความส่งมาบอกว่าเออวันนี้ร้อนจริงๆใช่วันนี้อากาศร้อนมาก
ช่วงอากาศร้อนอืม ตอนนี้ร้อนมากร้อนมากพี่บรรยงบอกว่าน่ากลัวเนาะโรคลมแดดใช่
ใช่
ทุกเรียกว่าทุกภาคตอนนี้อากาศร้อนอบอ้าวมาก
ถูกต้อง
ใครที่แบบว่าอยู่กลางแจ้งอยู่อะไรก็ให้ระวังตัวเองนิดนึงนะเป็นห่วงนะจริงๆ
ใช่ ถูกต้องถูกต้อง